เออน่ะดาวเออน่ะเตะออกให้หมดเออเตะออกให้หมดเออย่านย่าน โอ้เหยียบ เล่นแล้วเหรอ หนูไม่เล่นอ่างแล้วเหรอ
พี่ดาว
บ่เอาอีกบ่เอาอีก
เจ้าอย่าไปกวนพี่ โอ้
<laughs>
ตายไปมาเลยมา มาเลยมาเอาไว้มาเจ้า
เอาไปไปให้เดือน กินล่ำบ่ได้ดอกเดือนท้องบ่ดี เอากินมาพี่ดาวพี่ดาวมากินติลูก ไปดมยังแม่แป้งนั่นแม่
มาพี่มาพี่มานี่
เพิ่นน่ะขาหลังเพิ่นน่ะไว้คือหยังนี่ แล้วสิไปรอดหยังพี่โอ้ยเนาะ
ผู้ใหญ่เลยเนี่ย ไปแล้ว เดี๋ยวไปให้พี่เดือนพี่ดาวพี่เดือน
พี่เดือนกินเดี๋ยวเอาใบกินค่ะเพราะว่าพี่เดือนกินลำไม่ได้ ท้องไม่ดีค่ะ โอ้ยละรอดเขาไปยัง ละคนละกินบ่มีความสุขดอกเนาะโอ้ย
เอาใบไปไหนเนี่ย มันมากินบ่ได้
มาเลย น้อยน้อยมาเลยมา
ไม่น้อยกินได้ป่ะนี่
รถไม่น้อยอย่ามาเบียงเว้ยมาจับเบียง จับรถเอาจับรถ
โอ้ยผู้อยากจับหลานพี่แขกเอ้ย ผู้อยากจับหลานน่ะ เอ้ยให้จับแน่ลูกให้จับแน่
โอ้ยมันเด็ก ผมไปทางมันไปทางหลบไป
โอ้ไปตาตีหน่อยๆนะแม่มันกวนเขาน่ะน่ะ
เอาเออ
<laughs> นี่กัน
แล้วผู้เพิ่นกับมาเพิ่นก็ยังจับอยู่เออ
เออ ชื่นใจ ชื่นใจหลายๆพูดว่าบางหน่อยๆพเนตพุ่นพุ่นพุ่นบางพุ่นหน่อยๆพเนตพุ่นพุ่น พุ่นน่ะ
เอา โอ้ย
เป็นยังเปล่าสิ
ไปอยู่หม่องมดแดง ทุเรียนพอแล้วกินอ้อยนี่ละก่อน ทุเรียนมันมาแล้ว
มื้อแรงจะกินทุเรียนอีกลูกมื้อแรงจะกินอีก
ไม่น้อยไปแล้วลูก โอ้ยกับพี่นี่เนาะ มันเป็นคนเนาะอีตา
แล้วสิไปเบียดยังช่องแคบเอ้าเขาสิเบียดมาใส่เหล็ก
แม่นเสื่อนเดียวเสื่อนเดียว
มันหมดแล้วไม่น้อย
เสื่อนเดียวกันเสื่อนเดียวกัน
เออพี่ต้องไว้นั่น
แม่มาเอาเนี่ยค่ะให้น้ำมันเนี่ยค่ะให้ตั้งเนี่ย
เนี่ย
บอเพิ่นเอิ้นแม่น้อยไปป้อนอ้อยน้ำกัน แล้วลอดเขาไปยังมันลอดไม่ได้มันจุท้องพี่แล้วแม่น่ะแม่อุ้ย อุ้ย เออน่ะแม่น้อยเออตีดากกันเออเออเออ
เฮ้ยอย่า กัดมือเดียวนั่น
เออแม่แป้งกับโพดโพดเลยเนาะ เครียดละบัดนี้
ไปแล้ว แม่กัดมือ
งอนแล้ว
แม่กัดมือ
ไปกัดมือเนาะกัดมือเขาก็เครียดตัวเว้ย
เอาเอ้ย
เชียดดีเลยหาแม่กัดมือ
บ่
6 ปีครับ
อีหยังอีเลิศเจ้าคือว่าลูกเจ้า6 ปี ลูกเจ้า5 ปีที่เขา6 ปี
6 ปี
โอ้
ยกไปเลยแล้วนะ
อะไรลงไปอ้างนอกสิฮักเด้อนั่น เออ มันโดนนัวย่านเขาลำคาญแล้วนั่นแดดแห้งตะห้อนนั่นน่ะ อืม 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 ทีสาน้ำออกเอา เอา
เจ้าทุเรียนเจ้า
แม่กัดมือได้เลย ปล่อยเลย
<laughs>
ครับ
โอ้ขาข้างหนึ่งโอ้โอ้โอ้ ดาวตีน้ำ
นี่บ่มีคน นี่เราหนึ่งสองสามมึงมา นี่หลายจันเจ้าเออมันบ่มามันแค่ปากกูเด้อ
หนึ่งสองสามสิ
หนึ่งสองสามจันเจ้ามาบ่มา
เออเบิ่งขี้ผูดาวแม่เออ เอาลงอ่างแบบเท่ๆเอา แล้วมันจะไปรอดเขายังในอ่างนั่นน่ะ เอ้ยเบิ่ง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 ลูกพ่อใหญ่เลิ่นเบิ่งลูกพ่อใหญ่เลิ่นเบิ่ง เบิ่งเบิ่งโอ้ เขาลำคาญเลยเขาหนีมันก็ยังหม่นเขาน่ะ
แต่ยังก็ด้วยเล่นอะไรเล่นด้วยนี่ละเด็กหน่อย เนี่ยเขากำลัง
เออน่ะดาวเออน่ะเตะออกให้หมดเออเออเตะออกให้หมดเออเออย่านย่าน
นี่
โอ้ เฉียดเฉียด
เรียนแล้วเรียนแล้ว
เออย่านเขาอยู่ตีหูย่านเขาอยู่ตี
อ๋อแล้วคือตั้งรักไปไหม
ไปว่าไหน
เฮ้ย เรียน
แกจะกินอะไรที่ก่อน ผมว่าไป ที่อ่างน้องดาวพี่ดาว
โอ้ยเหยียบ
โอ้ พี่ดาวเฮ็ดได้ แต่ว่าพี่ดาวสี่ขานะ อันนี้แค่สองขาไอ้เฮ็ดได้สี่ขาก็พี่ดาวมึง โอ้ย
เอ้ยเนาะ
ดันพี่โอ๋ด้วย พี่ดาวเย็นแห้งดาวเย็นแห้งน้องยาน ยาน ยาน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 
ต้อง มาแล้วพูด นักเรียบร้อยแล้ววะ
พี่ก็บ่อยากออก หวงของแท้ๆได้ผู้พี่น่ะย่านแต่ของพัง
เกลือเกลือเกลือน้องอย่าขึ้นไป หนีลงไปนะ
มันยิ่งบ่ล่ะ
ขาดีก็ ไปโลดสั่น
เฮ้ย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  สิคุ้มกอดน้องเลยนั่นกอดน้องเขาไปหา
บ้านขึ้นเลย
โอ้โอ้จักข่อยสิทายทางใดเนาะทางนี้ก็ตำต่ออยู่ โอ้ย
เกลือลุกขึ้นเกลือลุกขึ้น
กำลังย่อยเลยได้นั่น ถ้าพูดกับอนาคอนดาตีทองตับตับเอา ลงไป คือแห้งได้นั่น อนาคอนดาตีต่อระวังเสียนเด้อนายโอ้โตโต เออ